ที่จริงถ่ายตอนจบไปสองแบบ
ใช่
จริงปะ
ถ่ายตอนจบไว้สองแบบ
ใช่ พูดจริงๆ อันนี้พูดจริงๆพูดจริง
จริงปะ
จริง
เราต้องลุ้นเหมือนกันเหรอ
ๆ ต้องลุ้นครับ
ตัวนักแสดงก็ต้องลุ้น
ๆคือจริง ๆ จริง ๆ คือ อ่ะผม spoil นะ อันนี้อาจจะไม่ได้ลงนะ แต่ว่า
เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ฟังก่อนฟังก่อน
ไม่ได้อัด
ฟังก่อน
มันมีตอนจบแบบ
แล้ว
happy กับตอนจบแบบอาจจะ happy แต่ว่า
ไม่ happy
อ่ะเอาแบบนี้
อีกอย่างหนึ่ง
ตอนตอนจบคือ
เอาแบบนี้แบบพี่โฟร์
ตอนจบคือ
อย่าอย่า
ตอนจบคือ
อย่าบอก
ตอนตอนจบคือกันเนี่ย จะตกเวที
อ๋อ
แบบตอนอยู่ Hot Wave ร้องเพลงอยู่ตกเวทีขอพูดได้แอะแล้วก็ตกเวที
อ๋อ
แล้วคนดูก็จะรับอยู่ข้างล่างใช่ไหมแต่ว่าเอ่อคนดูรับน้ำหนักโฟร์ทไม่ไหว
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยโฟร์ทตกลงมาหัวแตกตายเลย
ตายเลย
แล้วผมก็เสียใจมาก ผมก็เลยไปหาเอ่อทิวสนแทน
คนอื่น
อ๋อแล้วคุณก็แบบขึ้นสวรรค์ไปตามผมใช่ไหมแล้วก็แฟน
ใช่ผมก็ไปหาทิวสนแล้วเขาก็ให้ทำ
แฟนผมเป็นแฟนผมเป็นเทวดา
แฟนผมเป็นเทวดา
โอเคพอแล้ว
โอเค.